งานเข้า iPhone 12 ซะแล้วนะครับ หลังจากเปิดวางขายได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยปัญหาก็ตามมาเพียบเลยนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ตี๋ไอซ์จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็หลังจากเปิดวางขายในต่างประเทศนะครับสำหรับ iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 Pro นะครับก็มีผู้ใช้งานในต่างประเทศเนี่ยได้ซื้อได้เอาไปลองใช้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พบปัญหานะครับเกี่ยวกับ iPhone 12 กับ iPhone 12 Pro เนี่ยหลายอย่างเลยนะครับ มีออกมาบ่นออกมาทวิตออกมาอะไรกันเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งปัญหาตรงนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ตี๋ไอซ์จะมาเล่าให้ฟังแน่นอนแต่ก่อนจะฟังกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะครับเรื่องแรกที่จะพูดถึงนะครับก็คือ iPhone 12 กับ iPhone 12 Pro นะครับตอนนี้เนี่ยเขามีเครื่องนะครับไว้ให้ลองจับให้ลองเล่นใน store ในประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับก็มีคนไปลองจับลอง test ว่าเหมาะมือไหมอะไรยังไงกับตัวเครื่องโชว์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็พบปัญหาว่านะครับตัวเครื่องโชว์ตรงนี้เนี่ยมันเกิดอาการนะครับสีของ iPhone 12 มันลอกนะครับเป็นจุดๆๆๆแบบนี้เลยนะครับผมหลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยนะเฮ้ย iPhone 12 iPhone 12 Pro เนี่ยมันเครื่องตั้งแพงเกิดอาการสีลอกแบบนี้ได้ยังไงนะครับไม่ว่าจะโดนจับมาเยอะมากน้อยขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่ควรจะสีลอกนะครับผมทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาว่าเอ๊ะ iPhone 12 เนี่ยมันจะยังไงนะฮะเราเอามาใช้บ่อยๆใช้นานๆไปเนี่ยสีมันจะลอกออกมาแบบเครื่องโชว์ตรงนี้หรือเปล่านะครับผมทำให้น่าจะต้องพิจารณานะครับเพราะว่าอาการสีลอกตรงนี้นะครับเคยเกิดขึ้นนะฮะกับ iPhone พวก iPhone 5 5S นะครับ iPhone 7 ตรงนี้เนี่ยก็เคยมีอาการสีลอกเหมือนกันนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าอาการสีลอกตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่ตัวเครื่องโชว์หรือว่าจะเป็นเครื่องล็อตแรกๆหรือเปล่าที่เกิดอาการปัญหาตรงนี้เพราะว่ามีการเร่งรีบการผลิตนะครับอาจจะหลุด QC มาบ้างหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเรื่องสีลอกตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งไปยัง Apple เรียบร้อยนะครับให้เขาเช็คให้เขาทำการ QC อะไรอีกทีหนึ่งก็อาจจะมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ออกมาและอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่มีคนออกมาทวิตเหมือนกันนะครับผมว่า iPhone 12 ที่เขาซื้อไปเนี่ยอยู่ดีๆนะครับมันก็มีอาการร้าวของ iPhone 12 เกิดขึ้นที่โมดูลของกล้องนะครับเขาบอกไม่เคยทำตกไม่เคยหลุดมือหรือเอาไปกระแทกอะไรเลยนะครับอยู่ดีก็มีอาการร้าวขึ้นมาในโมดูลของกล้องนะครับเป็นรอยร้าวเว้าขึ้นไปทั้งกล้องเลยนะครับอันนี้นะครับเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุมาจากอะไรนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย Apple เนี่ยเขาก็ได้ทำการเคลมแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้กับ ผู้ใช้ทวิตคนนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าเอ๊ะอะไรยังไงiPhone 12 มันรีบผลิตเกินไปหรือเปล่าจะทำให้มันมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องของดีไซน์ iPhone 12 นะครับที่ตอนแรกเนี่ยเขาปรับจาก iPhone 11 นะครับที่รูปทรงแบบขอบมนๆกลมๆเนี่ยมากลายเป็น iPhone 12 ขอบเหลี่ยมๆเฉียบๆสวยๆคมๆนะครับจนมันคมจนเกินไปนะครับจนมีผู้ใช้บางรายนะครับรายงานออกมาว่าขอบ iPhone 12 เนี่ยมันคมจนบาดมือนะครับผมเป็นแผลกันเลยทีเดียวนะฮะหลังจากได้ใช้งานแบบ iPhone 12 แบบเครื่องเปล่าๆเปลือยๆมานะครับแบบอยากบางคนเนี่ยอยากจะสัมผัสตัวเครื่องของ iPhone จริงๆอย่างเงี้ยใช้ไปนะครับขอบมันบาดมือจนเป็นรอยแดงจนเป็นแผลนะครับผมก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมขอบมันคมขนาดนั้นมันไม่เป็นมิตรกับผู้ใช้งานหรือเปล่าหลายๆคนก็บอกเอ้ยมันคมอย่างเงี้ยคุณก็ใส่เคสไปสินะครับแต่มันยังมีผู้ใช้บางคนนะครับที่อยากจะเสพความเป็นดีไซน์ของ iPhone แท้ๆนะครับหรือว่าใส่เคสตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันจะทำให้ iPhone ร้อนนะครับบางคนก็ไม่ชอบใส่เคสซึ่งจริงๆตามหลักแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรจะคมจนบาดมือนะครับผมถึงแม้ว่าคนที่ใส่เคสหรือไม่ใส่เคสเนี่ยซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้าเข้ามาในประเทศไทยล็อตแรกๆจะมีอาการคมแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าจะมีอาการสีลอกแบบนี้หรือเปล่านะครับเราต้องรอดูกันอีกทีนะครับเพราะเรื่องแบบนี้นะครับมือถือเนี่ยมันราคาตั้งแพงนะครับ iPhone 12 เครื่องหนึ่งหรือ 12 Pro Max เครื่องหนึ่งก็หลายหมื่นนะครับมันควรไม่เจอกับปัญหาแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เอามาบอกเอามาเล่านะครับให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ย iPhone 12 นะครับมันก็ยังมีปัญหาอะไรต่างๆจากคนที่ได้ใช้งานกันไปแล้วนะครับสำหรับผู้ใช้งานคนไทยนะครับก็ต้องรอกันอีกสักระยะหนึ่งกว่าที่ของจริงนะครับ iPhone 12 กับ iPhone 12 Pro เนี่ยจะเข้ามาในไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังรอทั้ง iPhone 12 กับ iPhone 12 Pro อยู่นะครับผมจะได้มารู้กันก่อนว่ามีปัญหาอะไรยังไงเกี่ยวกับ iPhone 12 นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะตี๋ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ